แรกที่ทั้งคู่ทั้งทอยแล้วก็ Bowkylion ร้องด้วยกันเนี่ยเป็นเพลง เดียวกับที่อยู่ในภาพยนตร์ตัวอย่างโฆษณาเลย ถูกไหมครับนะครับคุ้นๆว่าเป็นเพลงคืนวันศุกร์ซึ่ง
ใช่แล้วค่ะ
Original Version เนี่ยเป็นของ Saliva Bastard ถูกไหมครับ
ซาไลวาบัตตาครับ ใช่ไหมฮะ
เอาให้ผิดที่สุด ฉันพูดเอาให้ผิดที่สุด
อ๋อพี่อ๋องจงใจพูดผิดเหรอครับ
ไม่ครับ ตั้งใจอ่านออกมาเป็นแบบนั้นแหละครับ เพราะภาษาอังกฤษมันเขียนมาแบบนั้น มันต้องออกเสียงว่าอะไรสอนอ๋องครับ
อ่า เอ่อสไลสไลวะสไลวะ
Saliva
สไลวะ
Saliva
บัตตา
พี่ๆใจเย็นๆนะคะ อย่าปองดองกันค่ะ
Saliva Bastard ได้ไหมครับ
ได้ครับสวยงาม
ได้ไหมครับ สวยงาม
ครับผม
นะครับ ชื่อเขาอ่านยากจริงๆ ขออภัยด้วยกับ Saliva Bastard นั่นเองนะครับ ซึ่งถามโบกี้เลยครับ เพลงนี้ยังไงบ้าง อธิบายให้เราฟังหน่อยดิจ้า
ค่ะ ก็เป็นครั้งแรกที่ได้ร่วมงานกับทอย
จ้า
ซึ่งปกติเราจะไร้สาระกันไปวันๆ
จ้า
นี่ก็เป็นงานแรก
จ้า
ที่ทำให้เราสองคน
เอ่อ
ได้
ได้ร่วมงานกัน
ใช่แล้วค่ะ
ครับ ได้ร่วมงานกัน
ค่ะ
คุณเข้าใจเขาพูดใช่ไหม
เข้าใจค่ะ
ทอย ทอยเข้าใจที่ Bowkylion พูดไหมลูก
ทุกคำครับเข้าใจ
ทุกคำ
ครับ
แล้วคุณรู้สึกไงบ้างกับการได้มาร่วมงานกันครั้งแรกแบบนี้
สุดยอดมากๆแบบว่าสนุกมากๆแบบได้เอ่อร่วมงานกับ
ครับ ครับ
เจ๋งอะ
ที่สุดเนาะที่สุดเนาะ
ที่สุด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 
ครับถามโบกี้คือมีการ brief ให้เขียนเนื้อเพิ่มเข้าไปด้วยเหรอครับ อันนี้
ใช่ค่ะ
เล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมจ๊ะ
ค่ะ ก็ได้รับโจทย์มาว่าต้อง rearrange เพลงนี้ใหม่ เป็นเป็นเวอร์ชั่นที่ผสมความกวนของโบกับทอยลงไปค่ะ
ครับ
ซึ่ง
ถูกต้อง
รู้สึกว่าพอได้พอได้รู้ทุกอย่างที่เป็นข้อมูลเกี่ยวกับภาพยนตร์เรื่องนี้ เราก็รู้สึกว่า
ครับ
มันจะเป็นใครไปได้อีกนอกจากเราสองคน
นอกจากเราสองคน
เป็นอะไรที่เหมาะ
ผู้ซึ่งพระเจ้าเอ็นดูอยู่ตลอดเวลา
พระเจ้าไม่เอ็นดูพวกเราเท่าไหร่
<laughs> ครับอ่ะงั้นถามพี่พงษ์แล้วกันทำไมต้องเป็นสองคนนี้ครับ
ดูจากที่เขาสัมภาษณ์ตะกี้สิครับ ผมว่านั่นแหละเหตุผล
นี่แหละ
ใช่ เพราะว่าจริง ๆ แล้วเคมีของทั้งคู่ครับ มันเหมือนตัวละครในเรื่องนะครับความสัมพันธ์ของการเป็นเพื่อนของกายกับจูนครับ
ครับ จ้ะ
มันเป็นจังหวะแบบนี้เลยครับ
อืม มันคือจังหวะแบบนี้
ครับ แล้วเวลาผมเห็นคลิปเขาทำสัมภาษณ์เนี่ย ผมจะรู้สึกแบบเอ้ย
ครับ
มันเหมือน
มันใช่อ่ะ
มันเป็น multiverse ของตัวละครเราเลยนะ แต่ไม่เป็นนักดนตรีอะไรเงี้ยฮะ
เออ ครับ
แล้วเลยรู้สึกว่าอยากทำมาก แล้วก็เป็นแฟนเพลงของทั้งคู่มาตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
ทั้งคู่
ไม่ได้โกหกครับไม่ต้องไหว้ครับ
ครับ <laughs>
ถึงพี่ไม่โกหกหนูก็จะยืนยันที่จะไหว้พี่ค่ะ
ยืนยันที่จะไหว้พี่เพราะหนูดีใจใช่ไหม
ใช่ ใช่ดีใจจริงๆที่ที่ได้ร่วมงานจริงๆเพราะว่าเป็นฝันที่ไม่กล้าฝันค่ะ
ครับ จ้ะ
แล้ววันนี้แค่เราตื่นฝันก็เป็นจริงเลย
นี่แน่คำคม
ไม่
บาดลึก
มันก็ไม่คมนะพี่
ก็เฉยๆหรอ
<laughs> มันเฉยๆคมไหม
พี่พยายามให้เครดิตไงคมไหมทอยคมไหม
อ๋อ
คมเลยอะ
ที่สุดเลยอย่างทอยเองนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่มาร้องเพลงประกอบภาพยนตร์ให้กับ จี ดี เอช แต่ความพิเศษครั้งนี้คือมาร้องคู่กับเพื่อนซี
ครับผม
นะมีอะไรปั่นป่วนเกิดขึ้นบ้างไหมระหว่างการทำงานเล่าให้พี่ฟังหน่อย
ไม่มีเลยครับผมแค่มาร้องเพลงแต่ว่าโบกี้ทำหมดเลย ใช่ใช่จริง
คุณคุณจริงใจมากเลย
ทอย ก็พูดให้มันดีๆเราก็มีไอเดียร่วมกันอะไร
ก็คือผมก็แค่ เดินมาเราก็มาเข้าห้องอัดส่วนที่เหลือโบกี้เป็นคนทำหมดเลย
ๆใช่ใช่
แล้วก็ไม่ขนาดนั้นหรอกค่ะก็เราได้ brief ทอยไปแล้วก็ได้ส่งส่งแบบว่าร้องเป็นไกด์ไป
ครับ จ้ะ
ก็ได้รับไอเดียแบบที่ว่า ทอยร้องมาไม่ตรงตามอะไรที่ไกด์ไปเลยสักอย่าง
ครับ
ก็เลยกลายเป็นว่าถือว่าเพลงนี้ทอยก็ได้มีส่วนร่วมในการเสนอความคิดสร้างสรรค์ที่ตัวเขาได้มีและใส่ความเป็นตัวเขาอย่างหาที่สุดไม่ได้ค่ะ
โดยที่ไม่ได้ปรึกษาเลยด้วยซ้ำ
ใช่ค่ะเราอาจ
ก็คือทำเลย
เราอาจจะปรึกษากันแล้วเวลาที่เราเอ่อฝัน
ครับ
ใช่ในฝันในฝันเขาอาจจะฝันว่าเขาคุยกับหนูแล้ว
อ่าฮะ
ใช่
ทอยว่าไงบ้างครับ
เห็นด้วยเห็นด้วยเลย
ได้
จริงๆจริงๆเป็นอย่างนี้เลย
เขาไม่ได้ถามว่ามึงเห็นด้วยไหม
เอาเหรอ
มาโทษ หนูขอโทษที่หยาบคายค่ะ
ไม่เป็นไรเราถือว่าการพูดแบบภาษาเพื่อนสนิทกันที่โอเค นะทอยแล้วตอนเขาติดต่อไปว่า ฮัลโหลทอยทีมงานจาก จี ดี เอช นะพี่อยากให้มาทำงานกับโบกี้ตอนนั้น say yes เลยไหมหรือมีการพี่แป๊บนึงนะผมโทรถามเพื่อนผมก่อนอย่างนี้
เออใช่ครับผมตอบว่าใช่ ใช่จริงๆจริงๆ
ตอบว่าใช่ด้วยเหรอ
ใช่ตอบตอบว่าใช่
คือเพื่อนหนูเนี่ยค่ะถ้าพี่ถามเขาว่าชอบสีอะไรเขาจะบอกว่าใช่ครับ
จ้ะ เออ
อ่ะฮะใช่
เอ้ย
ชอบสีอะไรครับ
ผมชอบสีดำสีดำ
เอาช็อต feel
<laughs> เอามันต้องไงแบบว่า
เราอย่าทะเลาะกันบนเวทีเลยค่ะแค่นี้เรา
เอาโอเคโอเค
เออ
ก็ยังไงก็แบบว่าขอบคุณทุกท่านที่แบบมาร่วมงานแล้วก็แบบภูมิใจกับภาพยนตร์เรื่องนี้พร้อมกับขอบคุณทุกๆทุกทุกคนนั่นแบบทำงานกันแบบสุดยอดมากๆแล้วก็ดีใจที่เราได้มาเป็นส่วนหนึ่งในความวุ่นวาย
ครับ จ้ะ ครับ
ของโปรเจกต์นี้ค่ะเรารู้สึกว่าเราสองคนเป็นอะไรที่ดูวุ่นวายมากๆค่ะดีใจที่ได้มาสร้างความวุ่นวายให้พี่ๆมากๆค่ะ
ครับผมพี่พงษ์เห็นแบบนี้เรายิ่งตอกย้ำว่าเราเลือกถูกเนาะ
ครับผม
เนาะถูกมาก
ขอบคุณทั้งสองมากเลยนะครับ
ขอบคุณครับ
ๆครับผมทอยโบกี้เขาพูดไปสวยงามมากเลยเราล่ะพูดอะไรฝากอะไรนิดนึงไหม
ขอคงคง
คมคมเหรอ
เออ
มีด
จังหวะในใจไม่เคยตรงกันอ๋อโทษค่ะ
แป๊บนึงนะพี่ว่าไม่ใช่แค่ทอยแล้วแหละ หลังๆหนูก็เริ่มเป็นไปกับเขาด้วยนะครับ ขอเสียงให้กับดังๆกับทั้งสามท่านบนเวทีด้วยนะครับ พี่พงษ์ BOWKYLION และเดอะทอยแต่ว่าทั้งสามคนยังอยู่กับเราก่อนยังไม่ไปไหนนั่นเองนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะมีการถ่ายภาพร่วมกันนะครับ บนเวทีเดี๋ยวเชิญมาหลบด้านนี้กันก่อนเลยนะครับ ทุกท่านจ๋านะครับ